สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี หกแปด ครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผม ข่าวดีสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับเชฟหนุ่มรับเข้ากลุ่มฟรีนะครับ มีแนวทางหลายๆแนวทางให้ได้รับชมในกลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผม เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ หรือท่านที่รับชมในช่อง YouTube นะครับผม ก็อยากเข้ากลุ่มก็ทักแอดไลน์เชฟหนุ่มมาที่หมายเลขนี้นะครับผม ถ้าบอกว่าดึงเข้ากลุ่มคือมันดึงไม่ได้ครับ ต้องให้พี่ๆแอดไลน์เข้ามานะครับผม ครับผมสำหรับ ผลของวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่งนะครับผม ปี หกแปด หน่อยกาชาดนะครับผม เชฟหนุ่มตรงนี้เชฟหนุ่มเปลี่ยนนะครับ เป็นกาชาดนะครับ เฉพาะกิจไม่ได้คำนวณแล้วครับ คำนวณกาชาดนะครับ ผลกาชาดออก หนึ่ง สาม เจ็ด กับ หนึ่ง หก นะครับผม ก็มา หนึ่ง หก นะครับผม สาม เจ็ด เจ็ด สาม ไม่มีนะครับผม อันนี้ให้ หก หนึ่ง สาม เอ้ย หก สาม หนึ่ง มันออก หนึ่ง สาม เจ็ด รอบพิเศษออก หนึ่ง สี่ สอง กับ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ ไม่มีเข้าแค่สี่นะครับผม ปกติออก สี่ สี่ หก กับ ห้า ห้า นี่ครับผม มา สี่ หก นะครับผม แล้วก็ ห้า ห้า นะครับ ตัวเน้นนะครับผม ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก หก สาม สาม กับ แปด สาม ไม่เข้านะครับผม ตรงนี้ให้ หก สาม หนึ่ง ดูมันออก หก สาม สาม เพื่อเสียดายเสียดายครับเดี๋ยวมาสองตัวเลย อันนี้ก็มาสองตัว ผิดนิดเดียวอะ ครับผม ไม่เป็นไรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็เดี๋ยวตามต่อของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้น่าจะหยุดมั้ง ฮานอย เดี๋ยวเชฟหนุ่มเช็คดูอีกทีนึง ถ้าฮานอยหยุดเราก็จะลงรัฐบาลไทยให้นะครับผม ไปครับ ยี่สิบเจ็ด สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับผม ช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็หลายๆคน ซื้อของเตรียมตรุษจีนกันเนาะ เชฟหนุ่มก็ไปซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวจะมีเลขธูปให้ด้วยนะครับ ตรุษจีนเนาะ เดือน หนึ่งนะครับ ปีหกแปดนะครับผม ฮานอย วันนี้นะครับผม รวม สี่นอยนะครับ รวมสี่นอยเหมือนเดิมมีเฉพาะกิจมี เฉพาะเฉพาะกิจไม่ได้คำนวณมีกาชาดมีพิเศษมีปกติมี วี ไอ พี นะครับ เด่นนะครับผม เด่นที่วันนี้เด่นที่สามนะครับผม สาม ห้า แปด แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดวันนี้ สี่นอยนะครับวิ่งลูดที่ วันนี้วิ่งลูดที่แปดนะครับผม จับชุดนะครับผม สามห้านะครับผม สามหก สามเจ็ดนะครับผม แล้วก็สามแปดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับผม ห้าแปด ห้าเก้านะครับ แล้วก็ห้าศูนย์นะครับผม แปดศูนย์นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดเก้านะครับ เก้าหนึ่งนะครับผม เก้าสอง เก้าสามนะครับ แล้วก็เก้าสี่นะครับผมลมเย็นๆเหมือนฝนจะตก คูเบิลนะครับผมคูเบิลวันนี้ก็จะเป็นสามสามนะครับผม ห้าห้า แปดแปดนะครับ แล้วก็ เก้าเก้านะครับผม ชุดสามตัวนะครับผม เก้า ห้าแปดนะครับผม ห้า แปด สามนะครับผม แปด เก้า สามนะครับ แล้วก็ สาม ห้า สามห้าเก้า ครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางของวันที่ อ่า ยี่สิบเจ็ดนะครับผม วันนี้ วิ่งลูดนะครับเด่นที่ แปดนะครับผม วันนี้แปดกับอะไรวิ่งแปดกับสามนะครับวันนี้เด่นแปดกับสามนะครับผม สามห้านะครับผม ห้าแปดนะครับ แปดเก้านะครับผม เก้าสามนะครับผม เก้าห้าแปดนะครับสามตัว กับ ห้าแปดสาม ชุดเบิ้ลนะครับแปดแปดนะครับผม กับ สามสาม เมื่อวานมาแล้วไม่เป็นไรมาอีกได้ครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม เชฟหนุ่มก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะหยุดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับฮานอยนะเป็นหยุดของประเทศเป็นวันหยุดของประเทศเวียดนามเนาะ ครับผมถ้าหยุดยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะลงคลิปรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้จะเช็คให้อีกทีนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผมกับวันหยุดต้อนรับตรุษจีน ของบางบริษัทก็หยุดนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับสำหรับกลุ่มไลน์